วิธีการปิดบัญชีในระบบ TRCLOUD นะครับให้ User มาที่ตรงการบัญชีตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่จัดการการบัญชีนะฮะจากนั้นมาโมดูลปิดบัญชี ถ้าอยู่ในคนละเวอร์ชันนะครับมันก็อาจจะมีเมนูที่หน้าตาแตกต่างกัน แต่ว่าให้หาคำว่าปิดบัญชีตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด ปิดบัญชีนะครับ แล้วก็เลือกกดปิดบัญชีนะครับ แล้วก็เลือกว่าวันที่ที่เราจะบันทึกวันไหน สมมติผมอยากจะปิดครึ่งปีแล้วกัน ก็ปิดงบปีเนี่ยนะฮะเราก็ผมปิดที่ ตรงนี้นะครับ ผมก็กดนะฮะกดปิดบัญชีนะครับ แล้วก็เลือกช่วงวันที่นะครับ ว่าเอาตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เดือน 6 นะฮะ ในทฤษฎีการปิดบัญชีนะครับ ก็คือเราจะปิดกำไรขาดทุนนะครับ ที่เป็น nominal account ออก ยัดเข้าไปใน real account นะครับ ตัว real account ที่เราใส่เข้าไปก็คือ retained earning นะ ก็คือกำไรสะสม อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกผังนะครับ สมมุติผมเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็สร้างรายการปิดบัญชี สิ่งที่ระบบทำให้นะครับ ก็คือจะกลับรายการให้นะ ก็คือรวมมา รายได้จากการขายทั้งหมดมาเป็นเดบิตนะครับ แล้วก็ที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็นเครดิตนะครับ ก็สลับขาบัญชีไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนต่างนะฮะจะยัดเข้าไปใน retained earning นั่นเองนะฮะ ในเคสเนี่ยผมเข้าใจว่าผมกำไร30,000 กว่าบาทเนาะก็รายได้เยอะกว่าพวกค่าใช้จ่าย retained earning ก็เลยกลายเป็นเครดิตนะครับ แล้วสิ่งที่ต้องทำก็แค่บันทึกรายการ โอเค ตรงนี้ผมก็ปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับ ถ้าผมมา ที่งบทดลองเนาะแล้วผมไปดู วันที่ 1 เดือน 7 นะฮะ 1 เดือน 7 นะครับ จะพบว่าตรงรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะถูกล้าง cancel ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นศูนย์พอดีหมดเลย จะมีเฉพาะ กำไรสะสม นะครับที่ทดมานั่นเอง